หลายคนคงเคยได้ยินว่าถ้าอยากรวยอยากมีเงินมากขึ้นจะต้องทำงานหนักจะต้องประหยัดจะต้องรู้จักการลงทุนถูกไหมคะแต่วันนี้ Kru Annie อยากจะเอาวิธีของที่หลายๆคนชอบก็คือการใช้จ่ายเงินนี่แหละค่ะแต่ใช้จ่ายอย่างไรให้รวยมาฟังกันค่ะ ทุกครั้งที่คุณใช้จ่ายเงินให้คุณใช้จ่ายเงินด้วยความรู้สึกมั่งคั่งเหลือเฟือฉันคือคนที่มั่งคั่งเหลือเฟือขอบคุณเงินทุกครั้งที่เราใช้จ่ายเงิน หาเหตุผลให้ได้ว่าฉันได้รับอะไรจากการใช้จ่ายครั้งนี้ฉันมีข้อดีอะไรจากการใช้จ่ายครั้งนี้หาให้เจอแม้กระทั่งอย่างเช่นจ่ายต้องจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ฉันได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟขอบคุณตัวฉันเองที่หาเงินมาได้ คุณลองคิดดูนะถ้าคุณไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟไม่มีการไฟฟ้าไม่มีการประปา คุณต้องก่อไฟหุงข้าวเองปะ คุณจะต้องไปตักน้ำที่บ่อเองปะ คุณจะต้องจุดเทียนเข้าห้องน้ำ <laughs> คุณคุณคิดดูนี่คือแค่เรื่อง basic basic ง่ายๆนี่เรื่องของสาธารณูปโภคเฉยๆนะถูกไหมอ่ะต่อเนื่องไปเรื่อง ใหญ่ๆขึ้นอย่างเช่นผ่อนไฟแนนซ์รถคนทำธุรกิจก็ต้องขึ้นเงินเดือนให้พนักงาน จ่ายโบนัส บางคนโอ้โหขึ้นเงินเดือนพนักงานรู้สึกเครียดยิ่งจ่ายโบนัสอ๋อเดือนนี้ ตัดความรู้สึกแบบนั้นไปเลยนะคะให้คุณรู้สึกดีทุกครั้งที่ใช้จ่ายเงินฉันมั่งคั่งเหลือเฟือขึ้นเงินเดือนพนักงานดีจังเลยอ่ะแสดงว่าน้องคนนั้นพนักงานคนนั้นเขาเป็นไงคะเขาทำงานดีเราถึงขึ้นเงินเดือนให้เขาเขามีพัฒนาการที่ดีเราถึงตอบแทนเขาโดยการขึ้นเงินเดือนให้หรือเขาทำงานอยู่มาระยะหนึ่งแล้วจนเราต้องจ่ายโบนัสให้เขา คิดดูนะเราจ่ายให้เขาเพิ่มขึ้นคนได้รับเขาเพิ่มพูนเขา เอาเงินไปให้พ่อแม่ได้เขาไปซื้อสิ่งที่เขาต้องการได้มากขึ้น เขามีความสุขมากขึ้นคนรับมีความสุขคนให้อย่างเราจะไม่มีความสุขได้อย่างไรล่ะคะเรายิ่งโคตรสุขถูกไหมเพราะเราให้กับผู้คนมากมายเลยอ่ะสร้างความรู้สึกแบบนี้ขอบคุณตัวเองแบบนี้รู้สึกภาคภูมิใจกับตัวเองแบบนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นคุณเชื่อไหมว่า สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาคุณนี่ไม่ใช่เรื่องงมงายเพราะมันก็คือกฎวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะที่เราปรับเปลี่ยนความคิดของเราเพื่อสร้างความรู้สึก ให้จิตใต้สำนึกดูด สิ่งที่คุณปรารถนาต้องการเข้ามาได้อย่างง่ายดายที่จิตใต้สำนึกเราสั่งให้สมองเนี่ยสมองจะมีคลื่นประจุไฟฟ้าที่เรียกว่านิวรอนนะคะนิวรอนก็จะส่งกระแสไฟฟ้าไปหาคลื่น กระแสไฟฟ้า เดียวกัน มาให้เราถ้าเรามีความรู้สึกที่ดีความรู้สึกมั่งคั่งเหลือเฟือเขาก็จะหาสถานการณ์เหตุการณ์ผู้คน ที่จะทำให้เรารวยขึ้นมั่งคั่งขึ้น เข้ามาทำให้เราเจองานที่มันดีขึ้นทำให้เราเจอโปรเจกต์ที่ดีขึ้นหรือบางคนอาจจะเจอแจ็คพอตรางวัลที่ดีขึ้นคุณลองทำดูสักพักนะคะแล้วคุณจะพบว่าหลายคนที่เงินไม่เคยพอเลยอยู่ๆกลับมาพอแล้วก็บางคนพบว่า เฮ้ยยังใช้ไม่หมดเลยอ่ะเงินเดือนออกอีกแล้วเหรอเฮ้ยเงินยังใช้ไม่หมดเลยอ่ะ เงินใหม่เข้ามาอีกแล้วเหรอเงินเข้ามาหลายทางจังเลยตอนนี้ใช้ไม่ทันแล้วต้องรีบไปลงทุนละเป็นไงแล้วคุณจะเจอประสบการณ์นี้